สบายดีพ่อเม่พี่น้องวันนี้ค่อยมาอยู่อ่างน้ำตงเมืองเฟืองตอนนี้มาหอดนะน้องหอดบอลดันกระเจ้าเก็บค่ะปีลดอันคารซิปพันกี้อดีมาหอดสวงแรงๆอันนี้เป็นทางลงไปใส่ขวเป็นขัวไม่ไพนะ่เนาะทางกลางก็จะมีตูบคือเฮาเนมเห็นนี่แหละมีตูบแล้วก็มีแม่น้ำใหญ่ๆกวาง,วงอุย้ยฉุนเจ้าคักขนาดเลยแบบธรมรมชาติดีนะเ่าเคยเห็นอยู่สวยงามแบบนี้มาก่อนเลย เบิงปินเบิงหอมหอบเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซีซูหูบหายแป๊บเลยนี่พศตาซิกซีไปเลยตัวท่างรู้มั้เป็นเป็นหมู่บ้านของระชโซนยวนเขตน,นี้นี่แหละบางคั้งมันจะเป็นรีสอร์ทเป็นสองสามสันก็เจ้าปุ๊กตูดอยู่ตามอันเปื้อนพูห์นะ ขอจบคลิปนี้ซสำนีก่อนเด้อบายบาย